สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฑิตฐิตาคงแรงดี วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดถึงการเลือกตั้งในระดับชุมชนค่ะ การเลือกตั้งนะคะ เป็นหลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยเปิดโอกาสให้ประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ให้มีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองตนเอง โดยเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่แทนตนเองค่ะ ประโยชน์ของการเลือกตั้งนะคะที่มีต่อตนเอง 1. เสริมสร้างความตระหนักในสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองค่ะ 2. เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจทางการเมืองและข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายของผู้สมัครค่ะ และ 3 นะคะ ส่งเสริมจิตสำนึกประชาธิปไตยค่ะ ประโยชน์ของการเลือกตั้งที่มีต่อชุมชนนะคะ 1. พัฒนาความร่วมมือในชุมชน และร่วมมือกันตัดสินใจเลือกผู้แทนที่เหมาะสม 2. สามารถสะท้อนปัญหาและความต้องการผ่านกระบวนการเลือกตั้ง 3. ผู้แทนที่ได้จากการเลือกตั้งนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคนในชุมชนทำให้เข้าใจปัญหาในพื้นที่และกำหนดนโยบายที่เหมาะสมกับชุมชนได้ค่ะ 4. สร้างวัฒนธรรมทางการเมือง แบบประชาธิปไตยในชุมชนค่ะ และดิฉันนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะ ให้เกิดประโยชน์หนึ่งสิทธิ์ของเรานะคะ อาจจะมีประโยชน์และพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ